โอเค
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่องปาโต้เดอะซีเฮสกันนะครับ วันนี้เราจะมาแกล้งป๊าป๊ากับน้องกันนะครับ นี่มาชิ้นโนของน้องที่เพิ่งสั่งมาเองนะครับผมมาแอบใส่นะครับ แล้ว ถ้าหากคุณอยากซื้อก็ซื้อได้ในเฟซเราชมพลูนะครับแล้วก็เฟซน้องทับหอมครับ แล้ววันนี้ เราจะมา แกล้งป๊าป๊าให้หัวเราะเป็นไฟกันเลยนะครับ นี่นะครับ เสื้อของเราก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ
เขานี่มันเป็นนักปรุงยาของจริงจริง
ไปกันเลยครับ อย่างนี้นะครับ
เออแกเขาแมวเว้ย
ผมพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
เดี๋ยว
ไม่อร่อยนะ
ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันฉลามลองดูอุ้ย
นี่นะครับ นี่คือผ้าโอ
แล้วก็หันหน้าหามา
โอ้ เอา
ป๊าป๊าคะ
ป้าค่ะ
ยาของคนดู
สวัสดีค่ะ
ลองกินดูนี้
ทำอะไรอยู่คะ
FC เขาให้ยาอะไรใน
ไม่ได้ค่ะ ทำอะไรคะไม่สวยเหรอคะ
นายแกเป็นตัวอะไรไปแล้วเนี่ยเฮ้ยฉลามดู skin คนนี้ดิ
ไม่เลียวลง
คนนี้แบบว่าดูเป็นคนที่สุดแล้วอะแบบไม่เหลี่ยมอะ
ก็ใส่เลยค่ะ
เออนั่นดีทำไมกันนะ
เฮ้ย skin เท่ว่ะทุกคน
นี่จะกบเดี๋ยวฉันกินยาโชว์
อ่ะลองดูดินี่คือยาที่นายผสมไป
ทุกคน ป้าทำอะไรลูกตัวเอง
ใช่แล้วมา
ลองกินดู
กึบกึบกึบ เฮ้ยหมด
เฮ้ย
หมด หมดแล้ว
นายกลายเป็นฉลามน้อย
ทุกคน
หมดแล้วโอ้ยหมดจริง
ตูดผมหักแล้ว ทุกคน
โอ้
สนใจสั่งที่ไหน
ฉลาม
ซื้อ
สนใจสั่งที่ไหน
ฉลามปลิวมีคนทิ้งยามาทุกคนคือยาอะไรวะเนี่ยลองกินดูกัน
มาเจนมาที่ เราชมพู แล้วก็ หอมก็หอมด้วยนะครับอ๋อ
เกิดอะไรขึ้น
ฝากติดตาม
กลายเป็นกระสือ
จะ
เลยครับไปเร็ว
บินได้
มาติดตามช่อง
เหล่า FC ก็เอายาของตัวเองมาให้ชิมเยอะมาก
ปาโต้เดอะซีเอฟจะ subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ
เดี๋ยว
กลายเป็นซอมบี้จะกบ
เต้นโชว์เพื่อนๆก่อนครั้งหนึ่งลุกขึ้น
ติ๊งนะครับ
นายกินยาอะไรลงไป
เพื่อได้เอาตังค์มารักษาตูดผมครับ
ฉันกินสมองสมองแล้วก็สมอง
อ่ะลุกขึ้นเต้นโชว์ป้ากันเร็วๆ
โอ้โห สมองพริกคือ
เล่นด้วยท่าของฉัน
นายกินสมองสามอย่างแล้วนายเป็นซอมบี้โอ้มีคนทิ้งยาไว้ลองชิมนี่คืออะไรวะเนี่ยกินมั่วซั่วไปหมดแล้วตอนนี้
เดินให้ม้าดูดิว่าเป็นยังไง ไหน ไหนไหน อ่ะมาดูดิ
นั่นดี
ยาถั่วนี่ไหม
เนื้องอกกลายเป็นเนื้อ
โอ้ยนายคือตัวระเบิดปะเนี่ย
ใช่เลยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่หัวฉันใหญ่ขึ้น
โอ้
อ่ะ
นี่ซอมบี้หัวกลมทุกคน
ไปแล้วบอกไงลุกขึ้น
ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหม
ก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
ไป
สวัสดีครับ
ฉลามกลายเป็นผีทุกคนผีบ้า กลายเป็นผีหัวร้อน เบย